น้องไข่เจียวพีพี
น้องไข่เจียว
น้องไข่เจียวขอเสียงปรบมือให้น้องไข่เจียวอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินเจ้าของเพลงนะครับน้องพีพีด้วย
ขอบคุณครับ
เห็นไหมว่าเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายคนแม้กระทั่งรุ่นน้องไข่เจียว
น้องไข่เจียวน่ารักมาก
ใช่ไหม
น่ารักมาก
ทำให้น้องเขามีความกล้าแสดงออกมีความกล้าที่จะ
เต้นแรงมากเมื่อกี้นี้ประทับใจ
ใช่ใช่
ประทับใจ
แล้วร้องได้ทุกท่อนด้วย
ใช่ครับผม
นะครับก็เป็น2เพลงที่พีพีนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับผมเอาล่ะเรามาถ่ายรูปกันสักหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ใกล้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับ เดี๋ยวพีพีถืออันนี้ใช่ไหม
พี่ถือ
ถือป้ายซะหน่อย
ได้ครับ อ๋อครับ อ๋อ
หันไปทาง อ๋อถ่ายกับทุกคนใช่ ต้องยืนหรือย่อย่อเนาะ มาด้านหลังชูไม้ชูมือหน่อย หยิบเปเปอร์มินต์มาก่อนแป๊บหนึ่ง โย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  เดี๋ยวน้องพี่พีเดี่ยวบ้าง ย่อได้ไหม เต้น B-boy เต้น B-boy ลมหายใจที่มีคุณภาพนะครับ Peppermint Field นะครับ ขอบคุณทั้ง130ท่านนะครับที่ ร่วมกิจกรรมกับ Peppermint Field เข้ามานะครับรวมถึงทุกคนที่มาในวันนี้เลยนะครับนี่คือเวทีนี่คือ360องศาเลยคือไปตรงนี้ยาวไปถึงตรงนู้นเลย มาที่ Stadium One แห่งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือกับตัวคุณเองด้วย ก่อนที่จะจากลากันไปน้องพี
ครับ
อยากให้น้องพีนะครับฝากถึงผลงานตัวเองในช่วงนี้หน่อยครับ
ได้ครับดูไปแล้วนี่
เฮ้ยไปบอกเขาได้หรอ
ดูบอกได้
ดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้วนี่
ดูแล้ว
ชอบไหม
ชอบมากแพงมาก แล้ว วิยิ้มไม่หุบเลย <laughs> บอกได้หรอ
หิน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 นิดเดียวนิดเดียว
โอเคโอเค
อย่าแบบอ่ะ
ถ้าอธิบายในคำเดียวต้องใช้คำว่า
คิดไม่ออกเหรอ
คิดว่าอะไรมัน
อะไรกัน
โกหรูแซบเวอร์
อ๋อ
มันแซบจริงมันแซบจริงอ่ะเดี๋ยวให้เรามีพูดถึงสิ่งนี้
ได้ครับผมก็กำลังจะปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่นะครับ ตั้งใจมากๆซิงเกิลนี้แล้วก็ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าแบบต่างๆคือเยอะมากต่างๆต่างๆจริงคือแบบมีหลายอย่างมากนะครับผมก็จะปล่อยเดือนมีนาคมนี้ครับ
ต่างๆจริง รอกันเยอะๆเดือน 3 อาทิตย์ใช่เฮ้ยอ๋อนี่กลางๆกุมภาแล้ว
อีก 3 อาทิตย์ ใช่เนี่ยกลางกุมภานะครับ
อีก 3 อาทิตย์เจอกับซิงเกิลใหม่แน่นอนนะครับผมแอบดู
ครับ
MV แล้วแต่เป็น MV เวอร์ชันที่แบบยังไม่เสร็จยังต้องมี CG นู่น
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
CG แต่บอกเลยว่าแพงมาก คืออยากให้ดูคือผมดูแล้วแบบว้าวพี่มันขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย เรื่องจริงเรื่องจริงนะครับอันนี้ผลงานเพลงนะครับแล้วก็อยากให้ฝากถึงผลงานอื่นมีอีกไหมเฉลยได้อีกไหมแง้มได้อีกไหม
ครับ
เปิดฝามันได้อีกไหม
ไปไหนนะ ผลงานอื่นแง้มได้อีกไหมก็มีประมาณเมษาก็รู้แล้วครับ
อุ้ย ก็ใกล้ ประมาณเมษาก็รู้
ประมาณเมษาครับประมาณเมษา
นะครับก็เป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่สนุกสนุกของพีแล้วก็แฟนๆของพีด้วย
ปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกอีกเยอะนะครับ
มันแน่นอนนะครับก่อนจากการฝากถึง Peppermint Field ด้วยละกัน
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Peppermint Field นะครับผมทั้งสองสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Aromatic หรือว่าเป็นตัวนี้นะครับผมยูคาลิปตัสคูณ2นะครับผมบอกเลยว่าดีจริงๆทั้งสองอย่างนะครับฝากด้วยนะครับลมหายใจที่มีคุณภาพครับ
Yeah คำว่าลมหายใจที่มีคุณภาพนี่มันส่งผลถึงชีวิตเราจริงๆนะ
ส่งผลสิสมมุติเราแบบ สมมุติเราหายใจไม่ออกเงี้ยพี่ท็อป
ทำไง
เราแบบดมยาดมแล้วไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนมาผายปอด
ไม่ได้คิดถึงเลย
ไม่เกี่ยวเหรออ๋อไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ได้ตรงครับ
ลมหายใจที่มีคุณภาพมันดีสิพี่ท็อปหมายความว่าเรา
ใช่ใช่
สูดเอาลมหายใจที่ดีเข้าไปให้แบบให้กับร่างกายตัวเอง
ถูกต้องเพราะว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันอ่ะเราทำเยอะกว่านอนอีกถูกไหมเพราะว่าขนาดนอนเรายังหายใจไปด้วยเลยเพราะฉะนั้นลมหายใจที่มีคุณภาพเนี่ยสำคัญกับร่างกายของเราจริงๆนะครับยิ่งในตอนนี้ที่แบบอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าเรื่องของความเครียดเรื่องของฝุ่นเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ เราก็หายใจ
Peppermint Field ทั้งสองสูตรเนี่ยช่วยให้เรามีคุณภาพของลมหายใจที่ดีแน่นอน
แน่นอนครับ
นะครับเอาล่ะสุดท้ายแล้วพูดถึงแฟนๆของเราที่มาใครมาเช้ามาสายมาบ่ายถือว่ามาพูดถึงแฟนๆที่มาหาเราในวันนี้หน่อย
ครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนตรงนี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่ support กันนะครับมาเล่นกิจกรรมตรงนี้แล้วก็ให้เวลามาเจอกันนะครับผมดีใจทุกๆครั้งนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนตรงนี้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมแต่อยากบอกว่าทำงานทุกวันจริงๆ
ทำงานทุกวันจริง
ทำงานทุกวันจริงๆอาจจะ
ทำงานทุกวันจริง
ครับผมก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันอีกครับ
ขอเสียงให้กับ Peppermint Field PP Krit นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของ Peppermint Field ได้นะครับ ที่ Instagram แล้วก็ Twitter รวมถึง Facebook ของ Peppermint Field นะครับ แล้วก็ add ไลน์ที่ add ไลน์ Official ไปได้ที่ @peppermintfield นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพี่พี
เวลาเร็วหมดเร็วจังเลยอ่ะ
ทำไมเวลาความสุขมันผ่านไปไว
ก็พี่ท็อปไปแหละ
พี่ทำอะไรผิด
พี่ท็อปพูดเร็วอ่ะ
ขอโทษขอโทษแต่ว่าเวลาจบกำลังดีประมาณชั่วโมงนิดๆก็หวังว่าทุกคนจะอิ่มหนำในการเจอน้องพีแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
เจอกันในโอกาสหน้าครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่ดูทางไลฟ์ของ Facebook ของ Peppermint Field ด้วยนะครับวันนี้ผมน้องพีรวมถึง Peppermint ขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้กันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
ลมหายใจที่มีคุณภาพสูตรเปปเปอร์มินต์ สูตรเปปเปอร์มินต์ลมหายใจที่มีคุณภาพสูตรเปปเปอร์มินต์ Yeah สูตรสีขาวอโรมาติก หอมผ่อนคลายเปปเปอร์มินต์ oil สูตรสีดำหอมคาโมไมล์ ยูคาลิปตัส
Peppermint Field ลมหายใจที่มีคุณภาพ
ลูกกันนี้ค่ะ